มัชิมาของพระผู้เ็เจ้ายิเดชมันหนักขนาดไหนมัชิมาก็อย่างนั้นให้ถึงกันถึงกันนันนั่นเดียวามัชิมาเราอย่ามัชิมาของีิเดชไม่ใชาเลยถ้าเราจะต้องการกับมัชิมาพระเจ้าให้เรียงถึงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นนั่นแหละเป็น มัตถิมาเหมาะกับการฆ่ากิเลสประเภทนั้นๆมัตถิมาที่มาที่โลกหมายกันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนขนาดนี้พอดีพอดีพอดีนะมัตถิมากิเลสมันจะไม่พอดีไงมัตถิมาต้องทำให้เป็นนะควรจะตายว่าว่ามันลงไปควรจะอะไรมัออม่คผลมอ่วผลลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่ควรจะทําอย่างนั้นนั่นแหละเรมัตถิมา หนึ่งมัชฌิมวิเดชอย่างที่เราท่านเห็นกันนี่หนึ่งมัชฌิมวิเดชที่สร้างเนี่จะทำอไปบ้างเยอะมากเพราะว่ามันจะคนไปวิญญาณทางมัชฌิมเนี่ยวิเดชมันเอาเรื่องพุทธเจ้ามาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่กลางแล้วมันขึ้นปีนบนหัวคนบนหัวใจคนนล้วบนหัวบนหัวอะไรคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่อย่นำมาปฏิบัติต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับจดินิสัยของตนที่จะนำไปใช้คือธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกิตคืออย่างเยี่ยมเด็ดขาดสำหรับผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับกิเลสที่มีภายในจิตใจทังตนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กกันไม่ได้ควรจะหนักแต่ไปเบาเสียมันก็ไม่ได้ควรจะเบาแต่ไปหนักอันนี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกับเครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดท่ทอกควรใช้เครื่องมือชนิดใดในายช่างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานน,นั้นๆ ในช่างเขาก็ทรางมันเขาเองนี่เราเป็นในช่างขนับเราเราควรจะสร้างในตัวในตัวเองขนาดไหนที่จิตมันดื้อดึงขนาดเวลานั้นละ่ะเอาให้หนักขนาดไหนที่มันอ่อนโด,ดนลงไปแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิปถามันก็ต้องต้องย้อ,ยอนยันลงไปตังหนั้ทำเข้าขั้นละเอียดคือคนจะชั้นความละเอียดก็ต้องชัง้นความละเอียดจะไปผ่าผลไม่ได้มาหาลู่ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็กมันก็เด็กถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าย่อนด้วยความอ่อนแอหย่อนตามความเหมาะสมที่ควรใช้ในการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตัว,ตวคือกิเลสมีเพีออยงการปฏิบัติเหมาะสเมเี่ากั้นที่มาถ้าไ,ได้ผลไปโดยลำถังขณะที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี้ยขนาดทีมดมม่มันหมอบราดเราจะไปตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าเข้าสู่ความนุ่ม แล้วก็เป็นผลนั่นเองแล้วก็ชมผลสวยผลนั้นจนก่อมันจะ,สะแสดงตวองมาอีกในท่าหนังพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยตามไปนี่ยกตัวอยา่างคือพนาจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยัยงเอาจริงเอาจริงจนถึงเหตุถึงผลประจักษ์กันภายในใจิตใจจนกระทัง่ถงถึงเก้าอยู่ความราบคาบแล้วถึงนั้นมันก็ต้อง ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการทรมานอย่างหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สวไ้ผลในขณะนั้นความสงบความสว่างสวยจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปทรมานอะไรในขณะนั้นดวงสติปัญญามีก็ทราบผลอยู่เท่า,น,น,านั้นไม่ทํางาน เป็นเร่องรบชาตินหนึงเนั้นพอจิตถอยออกมาจากการดื้อดึงฝ่าฝพุนอะไรต่อไปอีกนั่นแหละที่เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมาืนเ่ียกือกความเหมาะสมกิเลสก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ที่นามาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามกิเลสที่แสงตนที่เห็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาพิเรตมาแก้พิเรตประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึง่งครูวาอาจารย์ที่ท่านเคยหนักตามสลิตนิสัยท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงเอาแฝงมาด้วยแล้วต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟัง เลือก,กมาญาติอันเหมาะสมดีงามน,นั้นเป็น,ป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 นไปตามเรื่องของบุคคลการแสดงในวงแฝงคลิกเฉพาะอ,อย่างยิง่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านจะแสดงอย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยอย่างเผ็ดร้อนมีมีแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยฝึกทรมานที่เละหรือปราบปรามที่เละท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิธีการอย่างนี้นี่ การที่จะมาสอนูกสิกองหาที่ไปศึกษาอบรมเฉพาะอ,อย่าง,ย,างยิ่งคือนันกปฏิบัติด้วยกันล้วนท่านจะ,สะแสดงให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่บรรดาลูกศิษย์ที่ไปรวมศึกษาเวลาท่านแยกแยะไปทาคนมากเป็นประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้น เป็นบางการที่เป็นเรื่องนิสัยของท่านจริงๆก็แสดงในวงใกล้ชิดนั้นจะได้เห็นดวลลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจารณาถึงปฏิบัติาการในหนองท,งท่านมาตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งถึงน้องาเป็นครูอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั้นเองอย่างเผ็ดร้อนออากินออกจังออกเป็นออกตายเข้าว่าเลย คือว่าการถนัดตึงมากจะ่นิสัยนั้นมาใช่เสมอเพราะนิสายนี้อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นถ้าไม่ใช่นิสัยนั้นก็ต้องมีการดัดแปลงไปตามต่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นทั่วการเพื่อเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสยัยหลังนิสัยเป็นหลักเสมอไปแลดงได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อย คำว่านิสัยนี่หมายถึยง,ยง,ออยงว่าพื้นเพย์แห่งสิยามญาติพิกรารแสดงออกออเป็นอัจฉริธรรมก็เป็นอีกแง่นที่นํามาแสดงนั้นท่านปฏิบัติอย่างน,านั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างน,านั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้แสดงด้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนเดลิกคือมันไม่มีอะไรสงสัยฟังว่ามันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเอง เราที่จะนำาไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมีแต่อ่อนหยนน่อนยานลงไปตามสภาพของถาดของขันของจิตใจแล้วก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลาจิตใจของเราเรียกร้องหนาะความช่วยเหลืออยู่เสมอ ราะถูกค่าสึกกดถีบังคับอยู่ตลอดเวลาเะ่นบุคคลที่ถูกกดถีบ่บังคับมีร้องครับความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันไปเจออันตรายยังไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะเป็นธรรมนานี่จิตใจที่ถูกกดขีบ่บังคับจากฆ่าสึกคือวิเศษทั้งหลาย ก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจะไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากที่โอาจากจิตซึ่งถูกวิเดียดหยยบย่ำทำลายจึงควรหาบาายช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือบายวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึ่งพิงอิมอาสัยจิตนี้ไปตลอดการไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกัน เป็นตัวนจิยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราที่อันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความลงไปแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตจิตเรียกร้องหาความเคยเหลือจากเราเราจึงไม่ควรนอนใจให้ความเวยเหลือแก่จิตเป็นเป็นความสามารถตลอดไป จิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลำหนับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นอุปสรรคก็ได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับนี่เป็นหลักใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูาอาจารย์ทัาเก็เป็นผู้แนะนําสอนอูบายต่างๆและนํานั้นไปช่วยตัวเองในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์นี่เป็นชระดหนึ่ง เราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมารเราเราก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สำคัญอีกท่านคืออุบายที่ผลิตขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายก็สติปัญญาของตอนคนอื่นหยืดยื่นให้อย่างนี้ย่อมมีขาดเขนบกคร่งเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยุดยื่นให้ผมไม่ไม่ทราบจะกินอะไร จะใช้อะไรตัวมีสติปัญญานำออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดทั้งต้นคุวาจะติปัญญาที่ครูวาาจยนแนะนำอสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้บอกได้ผลมากมากขึ้นโดยยางหนักถ้าเกิดขึ้นในการผิดโดยอาศัยครูบารจย์เป็นท้นทุนให้อุบายแล้ว เราก็ไม่จนเกาะจนมืถึงคาจาเป็นจําใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่นะจิตที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตตภาวนามาพอุกคนแล้วถึงคาจาเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่จิตประวัติเข้าภายในทันทีมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข่ไข่ก็ตายเต็มตัวว่างความตายเต็มตัวถ้าจิตปัญญาแม้จะมีเต็มภูมิก็มาช่วยกันไม่ได้ในขนาดนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามติดตียตั้งแต่บมันนี้ที่ยังไม่สายเปไปให้มีสติปัญญาเท่าเทียมกับกลุมายาของกิเลสที่มาแสดงอยู่ในขณะนั้นๆแล้วก็อย่าง่งในขณะตายสัตว์โลกกลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความตัวตายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องพุ่งเทกาลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของกิเลสที่กลัวตาย ม่เกิดความฆ้าหานและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวเราเมื่อมยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อลูกเข้าถึงความริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็คินไปหมดไม่ทราบจะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะกาตายก็ทราบแล้วว่ามันตายไปอย่างไรจะเรียกว่าตายนี่รู้ทัดเจนมันกระทั่งถึงความสลายแห่งบินน้ำลงไผ่ไม่ลงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความกระทบกระทั่งในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเรา จซึ่งเป็นของไม่ท้ายแล้วไปโชครทถ่านหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยว่เน่ถ้งั้นก็ถ้าขันมันไม่โง่มันก็มาง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนีเลยแล้วต้องผิดความตลาดให้ทันกับขากับขันกับตัวเองคือจิตกฎุมัญาที่เกิดขึ้นจากจิต้ต่ให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งนทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงล้วนๆถ้าติปปัญญาได้ ติดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกันต่างอันต่างจริงอยู่สบายเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันโยมย้ายไปมาเท่านั้นเองทันว่นนี้จังนี้จัง มันแปลสภาพตัวของตัวนิจจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจจังมันไม่ทราบเป็นทุกขังไม่ทราบเป็นอาตานะก็คือจิตผู้นี้จะไปให้ความหมายเขาว่าเขาเป็นนิจจังทุกขังตาตัวหลงอนิจจังทุกขังตาก็คือตัวจิตนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสกสรรต่างๆไปจาคันหมายต่างๆให้รู้ตัวเองอีกด้วยเมื่อต่งรู้ทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนกันอะไรจะเป็น ต่กายจะอะไรจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความปริงของมันมสบายเรียนทำเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเปื้องทุกเพื่อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดอยู่ภายในจิตทั้งตนมไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเราจริงมันต้มถุนมากยิ่งกว่าสิ่งพาหนอกมาต้มถุนหลอกมีตลอดเวลาเราไม่ทราบว่ากลมายานนี้คือเรื่องหลอกตัวเองร้องลวง้วน การเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองเห็นชัดเจีนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้นมันก็สบายรรมาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองจริงที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียจากใจมันมีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะ ถ้าฉันโดดขึ้นไปโลกนั้นพระพิพันฌาย์พังคานที่ไหนนั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหนมันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้อนอืมัมนหลุดจากกันไปม,มันเหมือนกับมืดสว่างเนี่ยมืดมมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็ยเกิดในที่แห่งเดียวกัน ความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องก็เหมือนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นนะพ้นจากทุกมันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่มันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันเองไม่อยู่ที่ไหนรู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญนั่นหมายพยายามการเวลาเดี๋ยวตะคุกเงาไม่จะคุบเงาบอกก็รู้เงาก็รู้ เปตนคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่ตะคุบทั้งเงาก็ไม่ตะคุบดูสมยัยที่นี่ว่ารู้รอบเหมือนน่งตะวันเที่ยงตรงทีสารแล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมดอมนี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวอยู่สมยัยเนี่ยคำพ้นโลกโลกก็หมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ย ที่มีโลกแห่งสมมุติมันค้อบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกกัน,นว่าโลกแก้ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมล้นล้วน,นแขนงสมายหาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก สำหรับผู้ท่องเทียนในวา,าระสงสารขอจงยึดหลักจิตใ,ให้ดีป,ปฏิบัติตอบรมจิตใจให้มีหลักมีเตงไปงไหนถ้าหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักแห่งความดีประจําตนนั่นแหละถาม่มีอันนี้แล้วจะกลัวท่านละก็กลัวจะจิ้งเป็นการทําลายประเด็นซ้ําเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อน แต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความทั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างนี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหวังของตนว่าไม่ต้องการได้รับความทุแต่มันมต้องทุกข์โดยดีทางเหตุผลนแเราต้องรีบแก้ไขเราเช่นบรัดนี้่ันสวดกุศลธรรมมาฟังเสียหนึ่กะยัง,ยงไม่ตาย แปลว่าอะไรกุศลธรรมะาตายแล้วก nope. ็เสวยกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเรานี่ไม่เห็นรุ้งไม่นั้นนะก็จะวมากของขามเสียวถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลธรรมมาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิตขึ้นมาให้มันเกิดความเสดยวฉลาดทานกับกิเลสที่เป็นความโง่เขาทําผลให้โง่เขาก็คือกิเลสกุศลธรรมมาย้องมากุศลได้แก่ความฉลาดแก้ความโงู่่ภายในจิตใจมาแล้วกุศลารกุศลารก็ต่างตายแล้วมันแสนไมย ไม่ต้องพยุก์อะไรแผู้ปฏิวัิกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไปวดก,กินเงินกินทองเโอาปมันเกิดประโยชน์เฮ้อเบงั้นจริงนี่กุศลาธรรมมากระดูกิจิตของตัวเองมันฉลาดหร่ไม่เวลานี้อากุศลาธรรมมันมีโง่อยู่ในจุดใดบ้างภายในจิตนี้อวัยากตาทรมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางที่เรเป็นกุศลที่เรเป็นอกุศล มันบริสุิ์แล้วมันก็เป็นอภิยาตธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมม,มติไปกลงนั้นแต่กินเราธรรมดามันเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภทนี่ละรันใหญ่อยู่ที่กุศลธรธราาามาอภิยากตธรรมาภา,ายในตัวของเรานี้ทั้งนั้นสร้างให้อพอกุศลธรรมะให้ตัวให,ให้มันพอเนี่ยตายแล้วนิมนพระมามาสิกากุ้กล้าหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมมันว่ากทีทำขึ้นมาอย่างนั้นแหละ เหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานในเหตุผลแท้จริงก็คือกุศลธรรมมาภายในตัวเองนี่นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าให้ผิดการสร้างกุศลธรรมมาแก้อกุศลาธรรมมาภายในตัวเองแก่ตรงนี้สร้างตรงนี้ในเทศเสมเอเนี่ยใครจะมา,ามากตามบางทีเทศในจุลนิวตรอนมากพรอไปส้มขัสเรื่องนี้เอาใหญ่เลยอื เวลาหลงตาบัวตายแล้วมันยมาไปเขี่ยวกว้านของพระหมาหลำบากลำบนท่านนะมากุศลาธรรมมาอาุศลาธรรมหลังหลงตาบัวตายแล้วน้าเออตายแลง้วตาย,ตายท่านหลงงตาบัววออพยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยดั่ดับจนเต็ตปตรรมปฏิาลังความามาถ้ามันจะจมให้มันจมไปเออ้าความฉลาดจนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสุกุศลาแบไม่เิดประโยชน์วางนี่เลยตะกวนทํานมาทําไมพระตะกวนพระธรรมะัวังสร้างไปใ,ให้มันพอย เวลามีชีวิตยอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกว้านพระตามมาตาม,มามกุศลาทำมายุ่งไปหมดในส่วนมาทางก็มีแต่พิธีนะแล้วให้พวกนักสับปะหลงปะเลอเขาจัดนั่นจัดนี่แต่แม่จั่จผ่าไตรยี่วอนอะไรไปเขาจัดแล,แล้วเราก็ดอมดอมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอันหนึ่งเอ้ยน้ำพังน้ำแรงตัวเองที่จะท,ทําแสดงความพอ,อ,อพอใจด้วยตัวเอง เป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าผ้าเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพธิธีมันเรื่องมันนี่แต่เรื่องพิธีทั้งหมดทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พธิธีมันเหยียมย่ำทำลายอยู่กับหัวใจของคนเพราะั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เองอในงานสมบัติขบวนนี่หรอทำให้คนเห็นเพราะ โลกมังไทยลนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นห่ีตายแล้วยุ่งพุทธลามาติกากันยุ่งไปหมดเลยดีไม่ดีดห่อวิธีทมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่ราววิธรรมหมายความว่าไงสวดกันมันยังคำคุนยังรุ่งนี้จะเสียงอ,อึกทึกขคือโคมหาความสงบสง,บสงบดที่จะเป็นไปเพื่อความสงบเย็ยนใจแกก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลย เวลาพระท่านมาก็มาอา้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่าน,นใครมีศรัทธาอะไรเอาบางสกุลเสร็จแล้วจะถาสักทีให้พอเน,นี่ยเหมาะเหมาะ,มาะถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทําอย่างนั้นให้ทําอย่างอื่นให้โลกได้เห็นเป็นเรามีแบบนีฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆดาวๆถึงแม้จะป่าก็ตาม มีหลักมีอย่างนั้นะทําอะไรต้องมีเหตุมีผลม,มีหลักมีจรงเดี๋ยวเอาตัวตัวจินมาเหยียด่ํำทำลายศาสนาจะเหลือแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่ไหมมีศาสนาทุกทีเป็นโมดเต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มีนี้แต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมือง นี่เห็นไม่อยากจะเกี่ยวข้องเขาเนี่ยมุนไปที่นั่นที่นี่ขขเฉพาะอย่างในกรุงเทพดสิตลุงนานิมนไมไปกุชลามาติการบางสกุลเอ้ยอยาให้ไปเลยไปขี่ขว้างเขาไปวางนี่แหละอ้าวข่เพี้ยงไปความจริงแล้วไม่อยากไปยุ่งนี้แต่พิธีไปยุ่งเลยกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโหพิธีว่าแต่ทาการนอกด้านนอกเมืองศาสนาจะ่ใช่ากนาพิธี ทาต้องทําให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลกน็นุสุตบุคคท่าฉลังได้ถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงานั่นหลักมีที่ตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจถ้าพธิธีเอาขังได้แท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขัง,ขงเกาในสิ่งในสถานที่ไม่คันั้งัถลอกปอกเปิกแล้วไม่หายามใส่ไมนเกิดประโยชน์อะไรครันที่ตรงไหนเกาที่ตรงนั้นเนีึ่จยิงที่ตรงไหนพิจารณาที่ของนั้นนี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละ นั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุชลาให้พิจนาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่น, Onion, นันพาให้คนเดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทาให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่กิเยสเศษสันขึ้นมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความทูกความฉลาดเกิดมาง้อทาไรจะเปืืองทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับ นี่แหละกุศลอนถุกต้องกินาตรงนี้นเหตุประโยชน์ระมัดปฏิโดมันเกิดจากอะไรเหตุโดูอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเราอย่างพระที่ท่าน,นแสดงกัภาษาญ่ยนยะตมาเหตุภวาน่ะทำมาเกิดจากเหตุเหตุประโยชน,ะน์อะไรเป็นเหตุ่ะก็ใจเป็นมหาเหตุแน่มันเป็นปัจจัยก็เอื้อออกไปอย่างนี้ต่อเมืองเป็นขัน้นแหนงไปดูลำานับดับ ก็ไปจากใจนี้อวิชชาพญาสังขารเขาเลื่อยไปจนกระทั่งถึงสมุรโยโหติมันกรล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นใจเกี่ยวเนื่องกันออกไปเมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วกับอวิชชาตะวัเสดมีราคนไปเลยจนกระทั่งถึงนิโรโธโหติแน่ดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาทั้งรากแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละมันดับตายก็ด้วยกันหมดถ้าถอนรากแี่ลรขวาญไม่ขึ้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือ สอนกิเลสจะต้องสอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้ชลยวนกันทําไมส่วนไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผลทำมาวุธรรมมเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง่สวดแบบมึงโง่สวดแบบมงงแม่นคำหนึ่งถามให้เห็นวผลอะไรไม่รู้เขาพาทำก็ทำบาสทำไปเพราะนัมม้นทำอาุธเจ้าสอนคนให้งโง่หรืออย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากพุทธลัก ทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมแต่เารามปฏิบัติเอาแบบกลุ่มดาวเอาความง่ายเพื่อว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเหลือแต่แต่ชื่อนับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดข <planet> ึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยเวลาจะหลับจะนอนก็ว่าพระโปเล็ตโปเล็โปเล็ตโปเล็อารามาโตเกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วล้มกรอกลงไปเลยว่าทร้าแล้วก็ดีใชเพียงเท่านั้น นิดน่อยเพราะนั้นดีใจแา่ไม่ปฏิเสธนะว่า,าการวาอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอสิ่งที่มันจงอยู่เรานั้นเราไม่ได้คิดนสิอะไรพาให้ทําอดแอถึงขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจ,งมจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศา,าสนาก็จะปรากฏแก่โลกเรื่องความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ถึงได้พูดอย่างนั้น เอานละเอวังเพป็นคำนี้ครูใหญ่เพราะว่าเสร็จแล้วก็ครูใหญ่อะไรไม่รู้นะ